เฮโรดศัตรูผู้ทรงอำนาจของยอห์น ยอห์นผู้ให้บัพติศมายังคงสั่งสอนและให้บัพติศมาแก่ประชาชน จนวันหนึ่งลูกศิษย์ของยอห์นมาพูดว่า อาจารย์ คนที่ชื่อเยซูกำลังโด่งดังมาก ผู้คนแห่กันไปเป็นศิษย์ของเขา ยอห์นบอกว่าก็ควรจะเป็นเช่นนั้นแหละ เพื่อนเจ้าบ่าวก็ไม่ควรจะสำคัญกว่าเจ้าบ่าว พระเยซูควรจะยิ่งใหญ่ขึ้น ส่วนข้าควรจะด้อยลงไป แล้วยอห์นก็ทำในสิ่งที่เสี่ยงอันตรายมาก เขาตำหนิพระราชาเฮโรดอันทิพาที่ทรงแต่งงานกับพระนางเฮโรเดียสภรรยาของน้องชายตนเอง ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิด กษัตริย์เฮโรดองค์นี้แท้จริงแล้วเป็นโอรสของกษัตริย์เฮโรดมหาราชที่สั่งประหารชีวิตเด็กชายอายุต่ำกว่า2 ขวบขณะพระเยซูทรงบังเกิดนั่นเอง ยอห์นผู้ให้บัพติศมาติเตียนเฮโรดที่ทำความผิดบาป เฮโรดจึงกริ้วมาก จับยอห์นขังคุก แต่ไม่นานนักเฮโรดก็เริ่มคิดได้ว่ายอห์นเป็นคนดี แม้ว่าจะทรงขังยอห์นไว้ในคุก แต่ก็ทรงปกป้องเขา ต่อมาพระราชาทรงจัดงานเลี้ยงใหญ่ ซาโลเม ลูกสาวคนเล็กของเฮโรเดียสออกมาเต้นรำให้กษัตริย์เฮโรดและแขกของพระองค์ชม เฮโรดทรงพอพระทัยมาก จึงทรงสัญญาว่าจะให้ทุกสิ่งที่นางต้องการ ซาโลเมจึงไปถามแม่ว่าควรจะขออะไรดี เฮโรเดียสไม่ยอมยกโทษให้ยอห์นที่ตำหนินางในเรื่องการแต่งงาน จึงบอกลูกสาวว่าจงทูลขอศีรษะของยอห์นใส่บนถาดมาให้แม่ เมื่อเฮโรดได้ยินคำทูลของซาโลเมก็ทรงเสียพระทัยที่พลั้งปากสัญญาไปเช่นนั้น แต่ก็ต้องรักษาสัญญาต่อหน้าแขกทั้งหลาย จึงทรงสั่งทหารให้ไปตัดหัวยอห์น เมื่อพวกลูกศิษย์ของยอห์นได้ยินข่าวการตายของยอห์น พวกเขาก็มารับศพของท่านไปฝัง